ภารกิจเฉพาะ ป้องกันเคราะห์ร้ายทั้งห้าของลีซอนอา ศูนย์ทับห้า เคราะห์ร้ายลำดับที่หนึ่ง ป้องกันตัวตนของลีซอนอาจากวิลเลียมเทเลอร์ วงเล็บยังไม่สำเร็จ ฮะ วิลเลียมเทเลอร์ งั้นคนที่อยู่อีกฝั่งประตูก็คือ นี่โซจุน มีอะไรหรือเปล่า ฮัลโหลฮียอน ฉันจะลองดูว่าทำอะไรได้บ้างก็แล้วกัน งั้นไว้ค่อยคุยกันหลังเสร็จจากเรื่องนี้นะ คือว่ามีคนจากวิหารเวทมาตามหาเราเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในสนามทดสอบ ฉันคิดว่าคนที่อยู่ด้านหน้าประตูน่าจะเป็นคนจากวิหารเวทน่ะ ยิ่งเราถ่วงเวลามากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้พวกเขาสงสัยมากขึ้นเท่านั้น สิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้คือเชื่อมั่นในความกล้าของเรา และพยายามรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ซอนอา ฟังพ่อนะ มีบางอย่างที่พ่อต้องการให้หนูทำเพื่อพ่อ สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนนะครับ คุณลีโซจุนและคุณอึนเฮ แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมวิลเลียมเทเลอร์ เป็นเมจที่มาจากวิหารแห่งเมจนะครับ นี่คงทำให้พวกคุณตกใจ แต่นี่เป็นการร้องขอให้ทำการตรวจสอบโดยสมาคมฮันเตอร์ เราจึงขอความร่วมมือจากพวกคุณอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ ได้เลยครับ ทำไมต้องเป็นวิลเลียมเทเลอร์ด้วยนะที่มาที่นี่ วิลเลียมเทเลอร์ เขาคือผู้จัดการสาขาประจำประเทศอังกฤษของวิหารแห่งเมจก่อนหน้าที่เราจะย้อนเวลากลับมา ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเขามีตำแหน่งอะไร เขาคือบุคคลที่มีพรสวรรค์มากคนหนึ่ง ในบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรดูผิดปกติเลยครับผม หืม นี่เขาต้องตรวจหาร่องรอยของมานาในบ้านของเราแน่ๆ ยังโชคดีที่เขาไม่สามารถรู้สึกถึงมานาของซอนอาได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยล่ะ นี่ซอนอา ฟังพ่อนะลูก มีอะไรหรอคะป๊าป๊า ซอนอา พวกคนไม่ดีตามรอยพลังของหนูมาที่นี่ อ๋า คนไม่ดีหรอคะ ซอนอา หนูรู้จักมานาของหนูใช่ไหม ป๊าป๊าต้องการให้หนูเก็บซ่อนมานาไว้ในส่วนลึกของตัวหนู หนูลองทำแบบนั้นได้ไหม อืม เดี๋ยวหนูจะพยายามค่ะ นี่โซจุน เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ถ้าสัญชาตญาณของฉันถูก สาเหตุที่เวทมนต์ของซอนอาปั่นป่วนจนไม่สามารถควบคุมได้ อาจไม่ใช่เพราะเธอไม่สามารถควบคุมมานาของเธอได้ แต่อาจเป็นเพราะไม่เคยมีใครสอนวิธีการควบคุมให้เธอต่างหาก เธอเลยไม่สามารถควบคุมมันได้ จากที่เราดูประวัติของคุณลีและคุณยูแล้ว เนื่องจากพวกคุณทั้งสองคนผ่านการทดสอบใบอนุญาตฮันเตอร์ด้วยคะแนนที่สูงที่สุดแล้ว คุณลีและคุณยูยังเคยเผชิญหน้ากับรอยแยกที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดอีกด้วย เอ่อ เอิ่ม ใช่แล้วล่ะครับ แล้วก็คุณลีและคุณยูเพิ่งแวะไปที่ตำหนักดาบโคยอนมาใช่หรือเปล่าครับ เอ่อ ใช่ครับ พวกเราเพิ่งแวะไปที่นั่นมา แล้วพวกคุณยังโค่นบอสของสนามทดสอบนั่นด้วยใช่ไหมล่ะครับ เอิ่ม เปล่าครับ พวกเราโค่นมันลงได้ร่วมกับฮียอน อืม งั้นพวกเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เราตรวจพบหลักฐานว่ามีการใช้มานารวมถึงพบวัตถุต้องสงสัยในสนามทดสอบนั่น คุณรู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้บ้างไหมครับ นี่มันเศษเสี้ยวตุ๊กตาหมีน้ำแข็ง หลังจากที่ตุ๊กตาหมีน้ำแข็งจัดการโกเลมภูเขาลงแล้ว มันก็แตกเป็นเสี่ยงๆ และค่อยๆละลายอย่างช้าๆ ไม่นึกเลยว่าพวกเขาจะตามรอยสิ่งนี้มาด้วย เออ ผมก็ต้องการจะช่วยนะครับ แต่ดูจากรูปถ่ายแล้ว มันไม่ค่อยเห็นอะไรเลย อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ ว้าว พวกเขาทั้งสองคนมีมานาที่แข็งแกร่ง แต่จากการที่พวกเขาใช้เวทมนต์ไม่ได้ งั้นแสดงว่าพวกเราคงตรวจสอบฮันเตอร์ผิดคนแล้วสินะ งั้นเอาล่ะครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนนะครับ อ่าฮะ ซอนนา อ่า พี่ฮียอน นี่ฉันนึกว่าฉันจะหัวใจวายตายซะแล้วนะ เฮ้ย ฉันก็ด้วย ฉันนึกว่าจะถูกจับได้ซะแล้ว ฉันกลัวแทบแย่เลยแน่ ซอนอาเองก็กลัวเหมือนกัน โชคดีหน่อยที่ตอนนี้เธอไม่เป็นอะไรแล้ว เอาล่ะ ในเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่มีเหตุผลที่เราต้องกลัววิหารแห่งเมจแล้วใช่ไหม เราค่อยคุยกันพรุ่งนี้อีกทีแล้วกัน วันนี้เราพักผ่อนกันเถอะ แต่เดี๋ยวก่อนสิ หน้าต่างภารกิจ มันยังไม่ขึ้นว่าภารกิจสำเร็จ นั่นหมายความว่าเคราะห์ร้ายอันดับแรกของซอนอายังไม่ได้ถูกจัดการ ถึงพวกเราจะผ่านการสอบสวนได้ แต่ถ้าวิลเลียมเทเลอร์เกิดสงสัยเรื่องมานาของซอนอา งั้นเราไม่สามารถหยุดเขาได้งั้นเหรอ ในตอนนี้เราแค่แข็งแกร่งกว่าคนปกตินิดหน่อย แต่เราไม่สามารถเทียบกับเขาได้ เราต้องพ่ายแพ้ย่อยยับแน่ๆ ไม่ใช่สิ ต่อให้ไม่ใช่วิลเลียมเทเลอร์ เราก็แพ้อยู่ดี เพราะศัตรูของซอนอาไม่ใช่แค่วิหารแห่งเมจ แต่คือพวกคนจากทั่วโลก เพียงแค่เพราะเราเก่งขึ้นกว่าที่ผ่านมา ทำให้เราหลงลืมความเป็นจริงข้อนี้ไป เราจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ ด้วยการใช้เครื่องมือทั้งหมดที่เรามี จริงๆแล้วเราต้องระวังให้มากในการใช้ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องอนาคตที่จะเกิด แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมัวเอาแต่ระแวงแล้ว เรามีสิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรก คือการไปหาใครบางคน หนึ่งสัปดาห์ต่อมา โดยการใช้โอกาสนี้ ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ทางบริษัทเราน่าเชื่อถือขนาดไหน บริษัทไฮเทคเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ รายงานข่าวจาก อาร์ เค เอ็น ฮ่า การสัมภาษณ์นั่นออกอากาศแล้วสินะ คุณแน่ใจหรือเปล่าครับ ว่าถ้าเข้าไปคนเดียวแล้วจะไม่เป็นอะไร ฉันไม่เป็นอะไรหรอก มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเข้าไปในดันเจี้ยนสักหน่อย และยิ่งไปกว่านั้น วันนี้ฉันแค่ไปเพื่อทำการโปรโมทเท่านั้นล่ะ หยุด อันตราย พลเรือนห้ามเข้า อ่า นั่นมันอีลัมนี่ ฮะ ไหนไหนไหน ลูกสาวของบริษัทยักษ์ใหญ่น่ะเหรอ ใช่ ใช่เธอจริงๆด้วยนี่ ว้าว ดูอุปกรณ์ของเธอสิ สุดๆไปเลย อืม เอาละ เราเข้าไปในดันเจี้ยนกันเลยดีกว่าไหม สนามทดสอบใต้ดิน สถานีกวางฮมุน เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นมอนเตอร์สักตัวเลยนะ มีใครบางคนเคลียร์ที่นี่ไปแล้วงั้นเหรอ เรามีอาวุธและชุดเกราะพร้อมแล้ว ร่างกายของเราก็สมบูรณ์แบบอีกด้วย แต่ทำไมรู้สึกกังวลจังเลยนะ หรือเป็นเพราะว่าที่นี่ไม่มีคนอยู่ มันอาจจะเป็นเพราะแบบนั้นสินะ เลยทำให้เรากลัวงั้นเหรอ เอ๊ะ มีฮันเตอร์คนอื่นอยู่ด้วย พวกเขาคงเข้ามาที่นี่ก่อนหน้านี้ งั้นเราถามเขาดีกว่าว่าแถวนี้มีมอนเตอร์อะไรบ้างหรือเปล่า เออ ขอโทษนะคะ